สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ กับ วันพฤหัสยามเช้านะคะ ที่หนึ่งตุลาแล้วนะคะ ก็ ต้นเดือนแล้วนะ อยากให้พี่ๆทุกท่านนะคะ มีความสุขกับเดือนใหม่นะคะ เดือนใหม่นี้ก็มีสิ่งดีๆที่ทดแทนมาหลังจากที่เราขาดหายไปนะคะ ไม่มีอะไรมากมายเลยนะคะ ก็งานถ้าเป็นพัทยาก็จะเป็นงาน อ่า เพส อ่า พัทยาเฟสติวัลนะคะ แล้วก็ อ่า งานลอยกระทงที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ เนาะ ก็ให้เรารีแลกซ์ผ่อนคลาย แต่เวลาเราไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปไหนก็ได้นะคะ ที่เราไปแล้วเราต้องใส่แมสนะคะ เพราะว่าทุกที่หนูจะบอกเลยว่าถ้ามีงานมีจัดงานคอนเสิร์ตหรือจัดงานอะไรก็แล้วแต่ ต้องมีคนไปเยอะแน่นอนนะคะ ก็อยากให้พี่ๆนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย ช่วงนี้ก็ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก นะคะ ไหนจะพายุเข้า ไหนจะแดดออกนะคะ ไหนจะ ฝนตกอีกนะคะ หลายๆอย่างนะคะ เข้าฤดูแล้ว ช่วงนี้ก็หนูไม่แน่ใจว่าเข้าฤดูหนาวหรือเปล่านะคะ อ่า ดูแลรักษาสุขภาพมันด้วยนะคะ พยายามแบบทำอะไรก็ได้ที่ให้เราแบบว่าอุ่นนะคะ ทำให้เรามีความสุขนะคะ แล้วก็ทำให้เราไม่ทุกข์ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ร่างกายเราเนี่ย ทำให้เรามีเงินใช้ทุกวันนะคะ เราทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะคะเนาะ ออกกำลังกายได้ออกนะคะ เพราะว่า เขาเรียกว่าเวลาของคนเรามีเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันหมด อยู่ที่เราจะแบ่งเวลา แค่ไหนนะ สำหรับการออกกำลังกาย หรือสำหรับอะไรก็ได้นะ ที่ทำให้ร่างกายเรามีความสุข หมดยุคแล้วนะคะ ที่ เหนื่อยเครียดท้อแล้วกินเหล้านะคะ เหนื่อยเครียดท้อนะคะ ให้มีสติเยอะๆ นึกว่าพรุ่งนี้เราทำไงดีนะคะ ที่จะผ่านตรงนี้มันไปได้ ทำไงดีให้เรามีเงิน ทุกวันนี้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสหลายๆอย่างนะคะ สมัยก่อนคนเราอาจจะเป็นทำงานนะ โดนออกจากงานเยอะใช่ไหมคะ มาขายของอยู่บ้านก็ได้ นะ เราเก่ง คนเราเราเกิดมาเก่งเพราะว่า สวรรค์โลกสร้างเรามาแล้วนะคะ เราก็ต้องเก่งในด้านของเรา นั้นเขาไม่ให้เราเกิดมาหรอกค่ะ ทุกคนมีความเก่งในด้านของตัวเองหมด อยู่ที่จะหามันพบเมื่อไหร่ อยู่ที่ว่าเรา จะกำหนดของเรายังไงนะคะ ไม่ใช่ใครมากำหนดนะคะ เรากำหนดเอง ไปมองคนนู้นทำดี คนนี้ทำนั้น คนนั้นทำนี้ แต่เราอะไม่ได้เก่งในด้านนั้นอะ แล้วเราจะไปเหมือนเขาได้หรือเปล่า ใช่ไหมคะ เนาะ เอาตัวเราเองไปจุดยืนนะคะ เอา เอาตัวเราเองเป็นแรงผลักดัน มองคนอื่นได้รอบข้างนะคะ แต่ไม่ได้เอาเขามาใช้ทั้งหมด นะคะ เนาะ มองพวกเราเป็นไอดอลก็ได้นะคะ ในการทำงานสู้ชีวิตกันมานะคะ เราอยู่กันมา สิบแปด ปี สู้กันมาตั้งแต่ไม่มีอะไร จนมีทุกวันนี้ ผ่านแบบหลายๆอย่างนะคะ จนแบบบางครั้งคิดท้อนะ แต่ทำไมเราถึงผ่านมาได้นะคะ อุปสรรคมีไว้ฝ่านะคะ ต้นเขาเรียกว่าจุดมุ่งหมายมีไว้พุ่งชน เท่านั้นสำหรับคนที่อยากจะสำเร็จ สำเร็จต้องลงมือทำ ไม่ลงมือทำจะไม่สำเร็จนะคะ สู้ๆกันต่อไปนะคะ หนูก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็เซอร์ๆหน่อยตื่นมาก็ ทำอาหาร นะเช้าตอนนี้เวลาตีสี่ห้านะคะ ตื่นมาทำกับข้าวทุกวันนะคะไปใส่บาตรแล้วก็ ให้ลูกกินไปโรงเรียนนะคะ ทุกๆวันนะคะ หน้าที่แม่นะ แล้วก็หน้าที่ เป็น เพื่อนพี่น้องนะคะ กับท่านผู้ชมก็ไม่ขาดนะ มาค่ะ วันนี้เรามารับชม อ่า ลาวมาแล้วนะคะ วันนี้มีลาวด้วยนะ เราจะมาพูดลาวให้ท่านผู้ชมได้รับชมก่อน มาค่ะ สำหรับลาว วันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ออกอะไรคะวันที่แปด สองห้าสามล่าออกสามสอง นะ หลุดหลุดบ้างนะคะ ก็เข้ากันมาติดๆเข้าเด้งบนล่าง เข้าเจาะเข้าอะไรกันมาบ้าง ต้องมีหลุดบ้างเป็นธรรมดานะคะ ของตัวเลข หนูอ่ะไม่เคยเพ้อฝันว่าต้องมาต้องมาต้องมานะ แต่หนูอยากให้พี่ๆทุกท่านมีการวางแผนนะคะว่า อย่า ทุ่มมันมาก มองพวกเราเป็นแนวทาง นะคะ ในการคำนวณท่านผู้ชมซึ่งเราไม่รู้หรอกค่ะว่าจะออกอะไรและอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้เป็นคนเล่นแบบเลขจริงจังอะไรขนาดนั้นนะคะ เราวางเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับ ลาวมาแล้วประจำวันที่ หนึ่งตุลาสองห้าหกสามนะคะ เด่น หนึ่ง รอง สอง เน้น หนึ่งสอง หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ ลอง สองห้า สองเจ็ด สองแปด กัน หนึ่งสาม สองเก้า สี่หนึ่งเก้า แปดหนึ่งสอง เจ็ดหนึ่งสามนะคะ จบไปแล้วนะคะกับแนวทางดีๆ ได้ทั้งข้อคิดนะ ได้สั่งเขาเรียกว่าวันนี้ได้ทั้งข้อคิดได้ทั้งสาระนะคะ น้ำมีเนื้อมีเป็นธรรมดานะคะ ปะปนกันไปนะ ผสมกันไป บางท่านบอกทำไมพูดเยอะจังนะคะ อ่า บอกเลขไปเลยได้จบนะคะ เพราะช่องเราเป็นช่องแนวทางต้องบอก แนวทางก่อนนะคะ ดีๆก่อน ช่องเราเป็นช่องแบบว่าอยากจะแบ่งปันอะความคิดไม่เคยสอนใครนะคะ แค่สอนให้แค่แบบว่าอยากแบ่งปันสิ่งที่เราผ่านมา แล้วก็สิ่งที่ทำให้ทุกท่านเดินได้อย่างมีสง่าในทุกๆวันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ